เมื่อกี้แฟนคลับ list มาให้นะคะ ประมาณ สามสิบ คำถาม สามสิบ นาที
ท่านไหน <laughs> ทำไปเล่นไป
เขาฝากมาถามจริงๆนะคะ
โอเคฮะ
เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ พี่อัพถามหน่อยว่าปกติน้องๆเนี่ยได้มาช็อปที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเป็นประจำอยู่แล้วไหมคะ
โอ้เรียกได้
ที่นี่บอกเลยว่าเป็นที่ที่ผมตัดผมประจำผมก็เลยแวะเข้ามาที่นี่ตลอด
อ่ะ
อ๋อ
เมื่อก่อนใช่ไหม ตัวตอนนี้ก็ด้วย
นี่ตอนนี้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 
โอเค
วันตอนนี้ก็ยังช็อปอยู่
ก็เมื่อวานอะเพิ่งมาตัดผมแล้วก็เลยเดินแวะเข้ามาเดินแล้วก็เดินซื้อเสื้อผ้าไป
มีใครเจอไหม มีใครเจอไหม ไม่เจอ อยากเจออยู่นะคะ แต่ไม่เจอ
อำพรางตัวได้
โอเค
เก่ง
ปลอมตัวนะคะ
แน่นอนผมเหมือนกันครับถ้าห้างไหนที่อยู่คู่กับคนไทยนั่นคือเซ็นทรัลนั่นเอง
ถูกต้อง
อย่า
ใช่ครับตั้งแต่ตอนเด็กๆจนถึงตอนนี้ผมก็ยังเข้าเซ็นทรัลอยู่
นี่
เพราะว่าไม่ว่าจะนึกอะไรไม่ออกเวลาซื้อของอย่างเช่นวันนี้ผมซื้อของเครื่องใช้ไฟฟ้า
ค่ะ
ผมไม่รู้จะซื้อที่ไหนก็เซ็นทรัลเลยครับเสื้อผ้าเอยก็เซ็นทรัลครีมสกินแคร์ก็เซ็นทรัลเหมือนกัน
ค่ะ นี่นะคะสุดยอดขายของเก่งมากนะคะ
ใช่
<laughs> จะบอก
พูดจริงพูดจริง
เรื่องจริงด้วยนะคะ เพราะว่าคือมันเป็นศูนย์การค้าที่มีครบถ้วนทุกอย่าง
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
Dining ก็มีนะคะหรือว่าเราอยากจะมาช้อปปิ้งสินค้าแฟชั่นไลฟ์สไตล์
อ่า ใช่
อิเล็กทรอนิกส์ไอทีนะคะ ก็คือมีครบอยู่แล้วนะคะแล้วถ้าสมมติว่าเราจะให้เลือกเนี่ยว่าอะทำอะไรกันอยู่คะทุกคน
ครับ
นิ่งมากนะคะ สมมุติว่าเราจะให้เอิร์ธกับมิกซ์เนี่ยซื้อของให้กับกันและกันนะคะ เราจะซื้ออะไรดีแล้วก็เพราะอะไรบ้างนะคะ อย่างนี้ดีกว่า เอิร์ธจะซื้ออะไรให้มิกซ์คะ
เอามิกเลือกก่อนเลย
อ่ะให้มิกซ์เลือกก่อน
อยากซื้ออะไร
มิกซ์จะซื้ออะไรให้เอิร์ธ
ให้ใคร
ให้ให้ให้กันละกัน
ให้กันและกัน
ใช่
ใช่
ถ้าสมมติจะซื้อให้จะซื้ออะไรดีอย่างเงี้ยมิกซ์จะซื้ออะไรให้เอิร์ธคะ <laughs> สแกนด้วย หลบแป๊บหนึ่ง
มอง ไม่ใช่พี่เขามองตั้งแต่หัวจรดเท้าหมายความว่าไง
ซื้ออะไรซื้ออะไร ไม่ก็คือเรามีครบแล้วไง
คือดูไงว่าคุณ
อ๋อ
อย่างนี้
มีของครบทั้งร่างกายไปขนาดนี้
มันอาจจะยังไม่ครบก็ได้
เออ
ขาดอะไร
อาจที่บ้านขาดอะไรบ้างหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าอิเล็กทรอนิกส์อย่างที่พี่บอกใช่ไหม
ขาดอะไร
ใช่ไหมคะ
ฮะ
เนี่ยตอนแรกว่าจะซื้อให้แล้วแต่บอกว่าซื้อไปแล้วไง
บอกตอนไหน
คุยอะไรกันสองคนนะคะ
โอเคซื้ออะไรให้ฮะ
อาจจะซื้อที่คุณบอกว่าช่วงนี้คุณอยากได้
เช่น
รองเท้า
อื
รองเท้า
ม
ที่นี่เขามีเยอะมากนะคุณนะ
อ่ารองเท้าสไตล์ไหนฮะ
สไตล์แบบที่คุณยืมของผมไปใส่
สปอร์ต
<laughs>
สปอร์ตใช่ไหม
เขาชอบมากเลยชอบยืมรองเท้าผมมาก
เอาจริงเหรอ
โอ้
จริงครับ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าผมเวลาใส่รองเท้าสีขาวจะเปื้อนง่ายแล้วเงี้ยเปื้อนง่ายมันก็ไม่สามารถใช้ออกงานได้แล้วอ่ะ
ค่ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง เพราะว่าใส่รองเท้าสีขาวมันเปื้อนง่ายก็เลยยืม
ใช่
<laughs> แล้ววันนี้ใส่สีอะไรมา
สีขาวของเขา
อ๋อและอันนี้ก็ยืมเหมือนกัน
โอเค เพราะมันเปื้อนง่ายเนาะ
เปื้อนง่ายคือของผมที่เป็นในสต็อกสีขาวไม่มีที่มันสะอาดเลยที่มันสามารถออกงานได้
อื ม
นอกจากของน้องที่เอ้ยน้องเขาไม่ได้ใส่ก็เราก็เลยแบบว่ายืมหน่อยละกันอะไรอย่างงี้
เออได้ไหมล่ะ ยืมได้ไหมล่ะ
ได้สิแก
เพราะฉะนั้นวันนี้
เฮ้ย
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมว่าต้องได้รองเท้าใหม่แล้วนะ
ยืมยืม เออต้องเข้าแล้วนะรองเท้าต้องเข้า
เออ
อืม
คุณบอกแล้วนะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวผมซื้อให้คุณจะเอากี่คู่
โอ้
อุ้ยสายเปย์ด้วยอะยังไงสิ
แต่ซื้อซื้อคืนให้ด้วยนะ
ได้ผมขอ
<laughs> อันนี้ไง
ขอซับน้ำลายบนหน้าแป๊บ
เดี๋ยวก่อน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 ก็คืออ่ะ
อ่ะล้อเล่น
โอเค
ล้อเล่งล้อเล่ง
อ่ะสำหรับผม
ค่ะ
ผมจะซื้อรองเท้าให้เอิร์ธใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ผมว่าจะซื้ออ c เซสซอรี่ให้เขา
อืมเพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะว่า
เขายังชั่ว
เขาชอบทำไมอ่ะ
ฮะฮะ
รู้รู้สึกดี
อ๋อเขาชอบใส่อ
ดีใจละแค่นี้ดีใจละ
c เซสซอรี่เช่นต่างหูสร้อยข้อมือสร้อย
ดูซีรีส์อยู่นะมีวงมีแหวนอย่างเงี้ย
อ่ะ อ๋อโอเค
เออ
เอ
ขอบคุณมากครับ
อ มีแหวนไม่สวมแหวนนะก็จะซื้ออะไรดีคะ
ขอบคุณครับ อ่า อาจจะเป็นสร้อยคอ
ค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้เขาแบบชอบซื้อสร้อยคอมากใช่ไหมฮะอ๋อนี่ผมก็เคยยืมเขาใส่
โชว์เหรอโชว์
โชว์เหรอ
อันนี้ของใครที่ใส่อยู่ของใคร
ไปของเอง
อ๋อ
<laughs> ของบิ๊กเองครับ
ของมิกเอง
โอเค
โอเค
แต่ไปซื้อด้วยกัน
อ๋อก็แค่ไปซื้อด้วยกันก็แค่นั้นแหละแต่ว่าเออของเราเองนะคะอ่ะอย่างนี้ซื้อเครื่องประคนหนึ่งซื้อเครื่องประดับคนหนึ่งซื้อรองเท้านะคะเพราะว่าเป็นของที่ชอบคือชอบยืมกันละกันนะก็เลยจะซื้อให้เป็นของตัวเองไปเลยนะคะและได้ข่าวว่าเพิ่งมีการจัดงานแฟนมีตที่ฮ่องกงมาใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างให้เล่ากันนิดนึง
ครับผม อ่าครับ โอ้สนุกดีครับเพราะว่าอ่าที่ฮ่องกงเราไปครั้งแรกเหมือนกันแล้วก็ไปด้วยกันด้วยรู้สึกว่าแฟนคลับให้การต้อนรับดีมาก
ค่ะ อืม
แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นคือผมเซอร์ไพรส์มากคืออาหารอร่อยมาก
อืม
ค่ะ
ตอนแรกผมคิดว่าจะแบบเฮ้ยมีอาหารทะเลอย่างเดียวเพราะว่าประเทศอ่าเมืองเขาเป็นเมืองที่ติดอยู่
เป็นเกาะ
เป็นเกาะอะไรเงี้ยแต่ทุกอย่างคือผมกินได้หมดเลย
ค่ะ อ่า
ใช่
ใช่
ก็คืออร่อยถูกปากนะคะ นอกเหนือจากอาหารก็ประทับใจนะคะแฟนคลับด้วยน่ารักมาก
ใช่ครับผม
ครับ
นะคะแล้วมิกซ์ล่ะคะ
ก็เหมือนกันจริงๆเราชอบกินไงเราก็เลยเออไปที่นั่นเรา
เหมือนกัน ค่ะ
joy มากแล้วก็เราได้กินชาบูหม่าล่า
โอ้ ต้นตำรับ
So yes sir
yes sir เลยอร่อยมากอร่อย
อร่อยมาก
อ๋อ
มากแล้ว
ต้องลองครับ
ค่ะ
จริง
แต่ว่าซีฟู้ดก็คือที่สุดมากเพราะว่าไปแล้วแบบเออมันด้วยความที่เขาใกล้ทะเลมากอะไรเงี้ยอาหารทะเลของเขาเลยรสชาติดีแบบดีมากๆแบบว่าได้กินเขาเรียกว่าอะไร
สดใหม่
หอยหลอดยักษ์อะ
ฮะ
อ๋อ
อร่อยมาก
หอยหลอด
เราไปด้วยกันหรือเปล่าเราไม่ไม่เคยเห็น
แล้วคุณคุณกินเมนูเดียวกันไหมคะเนี่ย <laughs> ยังไงทานเมนูเดียวกันไหมคะ
ตอนนั้นน่าจะเข้าห้องน้ำ
โอเค
อ๋อ
เออ
ก็เลยกินคน
มาไม่ทันก็เลยไปกินครับ
กินคนเดียว เฮ้ยกลับมาไม่เหลือ
ไม่ใช่
เดี๋ยว
แล้วเหรอ
อ่า
หมดแล้วไงสั่งมาแล้วอร่อยก็เลยกินหมดเลยนะคะ
ครับ
คือประทับใจนะคะทั้งแฟนคลับก็น่ารักแล้วก็อาหารก็อร่อยด้วยนะคะแล้วก็เพิ่งฉลองครบรอบมิตรภาพสิบปีกันไปด้วยใช่ไหมคะได้ข่าวมายังไงสิฉลองครบรอบสิบปี
เฮ้ยสิบปีแล้วเหรอ
เหนียวแน่นเหนียวแน่นไวเนาะ
มันงงอยู่นะ มันงงอยู่นะสิบปี คนที่ไหนเขาที่จะคบกัน
ไม่น่าเชื่อเนาะ
เป็นพี่เป็นน้องกันได้ถึงสิบปี
ไม่น่าเชื่อเนาะ
อ่ะให้มิกให้มิกพูดก่อนดีกว่า
อืมพูดก่อนหลายรอบเหมือนกันนะวันเนี้ยนะ
หลายรอบแล้วนะติดไว้ก่อน
ก็ รู้สึกดีครับที่ได้มีน้องเข้ามาเข้ามาในชีวิตได้ได้ทั้งเป็นเอ่อทาง
ค่ะ
partner ในการทำงาน แล้วก็คุยในเรื่องส่วนตัวในเรื่องเป็นเกี่ยวกับเอ่อต่างๆนานาได้อะไรเงี้ยก็รู้สึก
ค่ะ
happy ที่เขาเข้ามาในชีวิตดีกว่า
อื มเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้วนะคะก็ทำให้เรามีความสุขได้แชร์
ใช่ใช่
moment ดีๆด้วยกันอะไรอ่ะ <laughs> ไม่ทัน
อ่ะมิกอะมิกอะ
มิกล่ะคะทำไมดิฉันเขินก็ไม่รู้เนี่ยนะคะเชิญค่ะ
ครับ <laughs> ก็สิบปีมันก็เป็นเวลาที่นานนะแล้วมันก็เป็นเวลาที่เราได้ใช้ชีวิตด้วยกันเยอะมากสิบปีเราผ่านเฮ้ยอะไร ก็คือเราเราอ่าผ่านทั้งช่วงเวลาที่แบบดีๆแล้วก็ร้ายๆกันมากๆแล้วก็มาด้วยกันมานานมากๆจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าผมดีใจที่ได้เขาเป็น
ค่ะ
partner ในการทำงานเขาไม่ใช่แค่คนที่เราอ่ะโทษทีดาราใหม่โทษทีฮะ
โอเคโอเค
ก็เอ่อเอาพูดถึงไหนแล้วเนี่ยงง
ดีใจที่มีเขาเข้ามาเป็น partner ในการทำงาน
อ๋อแล้วก็ดีใจที่มีเขาเป็นพี่ชายที่ดูแลเราดีที่สุดครับ
นี่เป็นคนที่ดูแลดีที่สุดก็แค่นั้นเองอย่างเงี้ยน่ารักจังเลยนะคะอ่ะแล้วช่วงนี้เป็นยังไงบ้างได้ข่าวอีกแล้วนี่ข่าวเยอะมากเลยนะ
ข่าวเยอะเหมือนกันนะ
ได้ข่าวมาจากไหนครับพี่
ก็ข่าวเยอะมากเนี่ยฟังจากคนแถวนี้แหละนะคะเขา
ก็
โอเค
มาเล่าให้ฟังตั้งแต่ประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะ
ข่าวมาก
ข่าวว่าจะมีคอนเสิร์ตเร็วๆนี้ให้อัปเดตคอนเสิร์ตให้ฟังหน่อย
ได้เลยครับก็จะมีคอนเสิร์ตในเร็วๆนี้เดือนนี้นั่นเองวันที่ยี่สิบสามยี่สิบสี่
ยี่สิบห้า
เขาบอกว่า
เล่นไม่ได้เหรอ
เขาบอกว่าแฟนคลับ
วันที่ยี่สิบสี่กับยี่สิบห้าถูกไหม
ค่ะ
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ใช่มีสอง
แฟนคลับ
นี้ครับ
วัน
มักจะรู้เยอะกว่าเราใช่ไหมจะ <laughs> อ่ะต่อเอาใหม่นะคะเอาใหม่คอนเสิร์ตนี้เมื่อไหร่นะคะ
ครับก็ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าครับ
อืม
ก็กำลังซ้อมกันอยู่ครับว่าจะเป็นร้องเล่นเต้นโชว์
จ้ะ
อืม
ก็จะจัดให้ทุกคนได้อย่างเต็มที่เหมือนกันครับ
อืม
ช่วงนี้ก็
ค่ะ
ซ้อมหนักมาก
ซ้อมหนักใช่เลิกเที่ยงคืนบ้างเลิกแบบว่าเร็วบ้างก็โหต้องสู้กันนะครับ
เออ จริงๆก่อนก่อนมางานนี้ผมก็เพิ่งไปซ้อมมา
ค่ะ อืม
อืม
ฟิตมาก
สู้นะ
สู้สู้ตาย
โอเคครับ
ร้องด้วยเล่นด้วยเต้นด้วยโชว์ด้วย
ครับ
คือเป็นคอนเสิร์ตที่ครบรส
ครบรถแน่นอน
ขายบัตรไปแล้วยังนะ
เรียบร้อยแล้วฮะโซ
เรียบร้อย
อุ๊ย
เอาเรียบร้อยแล้วครับ
โซเอาทั้งสองรอบขอบคุณมากนะฮะ
ใช่
ไหนไหนใครไปคอนเสิร์ตบ้างยกมือขึ้
โอ้โห
นโอ้โห
อ่าอ่าไม่เป็นไรถ้าใครซื้อไม่ทันสามารถซื้อได้เป็นเป็น live streaming ได้
ไป สมิงใช่
ค่ะ
ครับผมขายของป่ะ
โอเค ขายขายได้เต็มที่นะคะ
เอาเหรอได้เหรอโอเค
สามารถไปอัปเดตใน live streaming
ใช่
อีกทีหนึ่งนะคะเผื่อใครที่ซื้อไม่ทันจริงๆจริงๆอยากจะเพิ่มรอบเนาะ
ใช่ครับ อืม ครับ
แต่ว่ามันหมดแล้วจริงๆ <laughs> อ่ะทำไมหนูทำได้อย่างนั้น
จริงๆอ่ะ ไม่ใช่อะไรไม่ใช่แค่หมดว่าแบบร่างกายสังขารไม่ไหว
<laughs> มิกซ์ ค่ะ เอาไม่ไหว
เราเล่นเราเล่น
เริ่มมีอายุแล้วเหมือนกัน
<laughs> แล้วมีอายุ
เห็นหน้าแล้วแบบดูท้อดูท้อนะคะอ่ะโอเค
ครับ
นะคะกล่องมาอย่างนี้แสดงว่ามีเพิ่มเติมจับใหม่หนึ่งท่านผู้โชคดีอันนี้สำหรับการเล่นเกมโอเคนะคะสำหรับการเล่นเกมเพราะว่าติดต่อไปแล้วเขาไม่อยู่ในงานอันนี้จะจับให้อยู่ภายในบริเวณงานเท่านั้นขออนุญาตจับใหม่หนึ่งท่านค่ะคนเลยค่ะทำพิธีก่อนนะคะจับขึ้นมาหนึ่ง
โอเคได้ครับ ได้ครับ
<laughs> อ่ะท่องมนต์ไปนะคะขอให้ได้ขอให้โดนขอให้รักขอให้หลงนะจ๊ะมาซ้ำอีกแล้วเหรอโอเคซซ้ำไม่บอกด้วยนะ <laughs> ไหนขอดูสิและผู้โชคดีได้แก่คุณบุตราการคนเดิมคนดีคนเดิมนะคะคนต่อไปคุณทิวาพรคุณทิวาพรใจใจผ่องอ่ะดิฉันเดาว่าใจผ่องนะคะอยู่ไหมคะคุณทิวาพรใจผ่องนับหนึ่งคุณทิวาพรใจผ่องนับสองถ้าไม่ส่งเสียงกรี๊ดเดี๋ยวยกมือคุณทิวาพรใจผ่องนับสามจับใหม่ค่ะโอเคไปค่ะและ
คนดีคนเดิม
คุณรูไวดาเหรอ
เอาใหม่ <laughs> เอาใหม่สิ
คุณ
ชื่ออะไร
คุณรูไวดาไฮขอขอโทษทีนะครับผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าชื่อ
คุณ
รูไวดาปะ
คุณรูไวดาอ๋อ
อ่าใช่ใช่ใช่นี่
คุณรูไวดาโอเคยินดีด้วยโอเคฮะยีจะมิงโอเคถูกไหมคะถูกต้องถูกคนแล้วน่ารักจังเลยคนนี้ก็มาไวค่ะเจอตั้งแต่ช่วงบ่ายๆแล้วนะคะอ่ะได้ครบถ้วนนะคะสำหรับผู้โชคดีระหว่างที่เรารอนะคะเดี๋ยวเมาท์มอยกันต่อนิดนึงนะคะ
ครับ
เมื่อกี้คุยเรื่องคอนเสิร์ตว่าซ้อมหนักมากนะคะดูจากสีหน้าเมื่อสักครู่ก็เชื่อว่าน่าจะหนักจริงๆ
ครับ
<laughs> ใช่ไหมคะทั้งเอิร์ธทั้งมิกซ์เลย
ครับเดี๋ยวตั้งใจ
แล้ว
เดี๋ยว
ทำให้แฟนคลับได้ดูกันเต็มที่แห่ละครับ
ใช
อืม
ตั้งใจทำโชว์ฮะ
เต็มที่อยู่แล้วนะคะแล้วทำงานหนักขนาดเนี้ยแบ่งเวลากันยังไงบ้าง
เต็มที่
balance กันยังไงบ้างมี
balance ยังไง
มิกอีกแล้วเหรอ
อ่ามีก่อนเลย
โอ้
เชิญค่ะเชิญ
โอ้โหก็เอ่อก็ต้องจริงๆก็ต้องแบ่งจริงๆเรียนอยู่ด้วยอะไรเงี้ยก็แบบว่าเราก็แบ่งเวลาอ่ะอย่างตื่นเช้ามาแปดโมงเราอาจจะออกกำลังกายก่อนนี่เป็นไงดูดีอะ
ค่ะ อืมมีออกกำลังกายแล้วน้องน้องพูดถึงเรียนนะเขาได้ข่าวว่าช่วงนี้น้องเรียนหนักใช่ไหมคะ
ก็จริงๆไม่ไม่ถึงกับเรียนหนักคือเรากำลังแบบเตรียมตัวที่จะไปฝึกงานผมก็เลยต้องรีคูดความทรงจำแล้วก็การเรียนทั้งหมดห้าปีที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะแล้วพี่เขาให้กำลังใจยังไงบ้างเรียนหนักขนาดนี้หืมเรียนหนักขนาดเนี้ยเขาให้กำลังใจยังไงไหมคะ
ใช่ไปฝึกงาน
ต้องทำให้ได้
โอ้โห
นี่คือกำลังใจสไตล์ดีเอิร์ธทำไม่ได้อืม
บิ้วไงบิ้ว ค่ะ
แข็งๆหน่อยเพราะว่าต้องทำให้ได้ครับเพราะว่าเราเลือกแล้วเลือกที่จะทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้ว่ย
ใช
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าเราได้ได้ตัดสินใจแล้ว
ค่ะ
แล้วก็
อืม เราก็ต้องรับผิดชอบการตัดสินใจของตัวเอง
เต็มที่กับมัน ใช่แต่ถ้าไม่สบายก็บอกได้
อืม ทำไมอ่ะก็
เออ ก็ก็บอกเฉย ล้อเล่น
เราก็จะดูแล
ดูแลดูแลเออ
เนาะน่ารักอยู่แล้วอ่ะแบ่งเวลาออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนใช่ไหมคะมิกซ์เนาะ
ครับ
ใช่ครับออกกำลังกายครับผ่อนอ่านหนังสือแล้วก็ถ้าแบบว่าอ่ะเราก็ไปซ้อมช่วงนี้เนาะแล้วก็อย่างผมว่าจริงๆแล้วอ่ะเราก็แค่พักผ่อนให้เพียงพอแหละจริงๆผมว่าเวลาเราสามารถ
อืม
balance ทุกอย่างให้พอกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานเองการเรียนเองอะไรอ่ะ
ค่ะ <laughs> ไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะคะก็ <laughs> แบ่งเวลาพักผ่อน
อ่าครับ
อ่านหนังสือออกกำลังกายดูแลตัวเองเนาะ
ชอบสายตาที่พี่เขามอง <laughs> ผมมาก
เราก็รู้สึกแบบว่าต้องขยับออกมาทางนี้นิดนึงรู้สึกเป็นส่วนเกินนะคะโอเค
อยู่ด้วยกันก่อนครับ
ล้อเล่นล้อเล่นแซวแซวแซวนะคะอ่ะแล้วเอิร์ธล่ะคะ
อยู่ด้วยกันก่อน ของผมเหรอง่ายๆเลยครับเพราะว่าผมทำงานเต็มตัวแล้วฮะนอกจากมีธุรกิจที่ข้างนอกอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแค่ balance เรื่องการนอนกับการทำงานให้มันเข้ากันก็พอแล้วเงี้ยเพราะผมเป็นคนนอนยากมากแค่หลับให้มันสนิทแล้วก็หลับให้มันมีประสิทธิภาพ
อืม ค่ะ
เช้าวันรุ่งขึ้นจะได้ตื่นมายัง fresh อะไรเงี้ย
โอเค
ใช่
นี่ได้ข่าวอีกแล้วนะข่าวข่าวใหม่ข่าวเขาบอกว่า
ข่าวใหม่อีกแล้วเหรอฮะ
พี่
แหล่งข่าวจากไหนนะฮะ
ข่าวใหม่เนี่ยเขาบอกว่าพี่เอิร์ธเนี่ยทำงานหนักแล้วก็มีธุรกิจใหม่ด้วย
ครับ อ๋อใช่ครับ
ใช่ไหมคะเป็นธุรกิจอะไรนะคะ
เสียงอะไรฮะ
อะไรนะคะเสียงกรี๊ดเหรอคะ
เออใช่
<laughs> โอเค
อ่าเปิดร้านนวดครับ
ค่ะ
อ่า
เปิดร้านนวด
ใช่นวดแผนไทยครับ
อุ๊ยต้องไปใช้บริการนะคะทุกคนเพราะว่าคลายอาการปวดเมื่อยอยู่ที่ไหนยังไงนะคะ
ใช่ อยู่
แอบฝากร้าน
ได้อยู่ตรงรางน้ำครับ
อืม
ใช่ถ้าถ้าพี่เมื่อยเมื่อยก็ไปได้ถ้าทุกคนไม่เมื่อยก็ไปได้นะครับผมเดี๋ยวผม
ค่ะ
offer แล้วก็ดูแลให้แล้วก็ในอนาคตอาจจะเปิดคาเฟ่ด้วยครับ
อุ๊ยธุรกิจเยอะมาก
ใช่ ใช่ใช่
แล้วเขาเปิดร้านใหม่อ่ะให้ของขวัญอะไรหรือยังคะ <laughs> มีของขวัญอะไรยังอะไรอะไร
ให้ส่วนลดไปไง
ไม่ค่ะนี่ฉันซื้อค่ะ
ฉันโอ้โหฉันลดให้แสนค่ะ
โอ้
ว่าหนูหนูไปดูราคาที่หลังค่ะ
โอ้โห
อ่ะเถียงกันแล้วเถียงกันแล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวค่อยมาพูดคุยกันต่อนะคะใน
โอ้โห
ครับ
ช่วงท้ายเดี๋ยวตอนนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะได้ของส่วนลงส่วนลดอะไรยังไงกันบ้าง
ฮะ
จริงๆอยากรู้เยอะกว่านี้แหละนะคะแต่ว่าตอนนี้ทุกคนเขาแบบว่าอยากจะฟังเพลงกันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เอิร์ธกับมิกซ์เดี๋ยวให้เบรกร้องเพลงกันก่อนเนาะ
เออ โอเค ได้ครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงดังๆให้กับเอิร์ธและมิกซ์ด้วยค่ะ
เย้หวังว่าเพลงนี้ทุกคนร้องได้นะ
อย่า
อ่า
ถ้ารักของเราเป็นเพลงสักเพลงหนึ่งใช้เรื่องของเราเขียนเพลงสักเพลงหนึ่งเธอว่าความรักของคู่เรานั้นน่าจะเป็นเพลงแบบไหน ความรักมันคือโลกที่สวยงาม หรือเป็นอะไรที่ดูช่างยิ่งใหญ่ เท่ากับท้องฟ้าเท่ากับภูเขาเท่ากับทะเลหรือต้องมาแค่ไหน ฉันว่าฉันเพิ่งได้รู้ค คำตอบว่ารักของฉันคืออะไร มันเป็นแค่เรื่องเล็กๆที่ขาดไปไม่ได้ โอ้โอ้โอ้ แค่เพลงรักหนึ่งที่เธอต้องฟังเอาเองแค่เพียงเนื้อเพลงที่มันไม่มีอะไร แต่เธอและฉันก็เข้าใจความหมายที่ซ่อนใน นั้นไม่มีสักคำที่แทนทุกความในใจแค่ใช้หัวใจเวลาที่เธอฟังมา คำตอบที่หามาตั้งนานความรักไม่ใช่อะไรเลยนอกจากเธอ ฉันว่าฉันเพิ่งได้รู้คำตอบ ว่ารักของฉันคืออะไร มันเป็นแค่เรื่องเล็กๆที่ขาดไปไม่ได้ โอ้โห โอ้ แค่เพลงรักหนึ่งที่เธอต้องฟังเอาเองแค่เพียงเนื้อเพลงที่มันไม่มีอะไร แต่เธอและฉันก็เข้าใจความหมายที่ซ่อนใน นั้นไม่มีสักคำที่แทนทุกความในใจแค่ใช้หัวใจเวลาที่เธอฟังมา คำตอบที่หามาตั้งนานความรักไม่ใช่อะไรเลยนอกจากเธอ แค่เพลงรักหนึ่งที่เธอต้องฟังเอาเองแค่เพียงเนื้อเพลงที่มันไม่มีอะไร แต่เธอและฉันก็เข้าใจความหมายที่ซ่อนใน นั้นไม่มีสักคำที่แทนทุกความในใจแค่ใช้หัวใจเวลาที่เธอฟังมา คำตอบที่หามาตั้งนานความรักไม่ใช่อะไรเลยนอกจากเธอ ความรักไม่ใช่อะไร เลยนอกจากเธอ
อ่ะ ตอบเลยดีกว่า
ความรักไม่ใช่
ไม่ใช่ อีกเพลงหนึ่งไงเรามีสองเพลงถูกไหม
โอเคโอเคโอเคอีกเพลงหนึ่ง
อ่าเพลงอะไรฮะมิก
คนแบบไหนอะเราอะ
<laughs> แล้วคนแบบไหนอะ
<laughs> ก็คนแบบไหนอะ
นี่ไงคนแบบนี้นั่นแหละ
ยืนข้างบนนั้นอากาศมันคงจะดีใช่ไหม เอ๊ะ
รู้คนอย่างฉันไม่มีวันที่จะได้ขึ้นไป โอ้
แม้ฉันพยายามจะทำเท่าไรดูเหมือนมันไม่มีประโยชน์อะไร และมันคงเป็นได้เพียงแค่ฝัน
แม้ฉันพยายามจะเดินเข้าไปเหมือนว่าเธอก็จะยังห่างไปไกล ไม่มีทาง
อยากเป็นคนนั้นคนที่เธอรักต้องเป็นคนแบบไหนจะมีทางไหนที่ทำให้เธอมองที่ฉันบ้างไหม ฉันยินดีจะทำฉันจะทำแม้อยากเย็นเท่าไร หรือไม่ว่าจะทำยังไง ก็เป็นได้แค่คนนอกสายตา โอ้โอ้ ไม่มีทางคิดไปว่าฟ้า Hey, yeah. แม้ฉันพยายามจะทำเท่าไรดูเหมือนมันไม่มีประโยชน์อะไร และมันคงเป็นได้เพียงแค่ฝัน
แม้ฉันพยายามจะเดินเข้าไปเหมือนว่าเธอก็จะยังห่างไปไกล ไม่มีทาง
อยากเป็นคนนั้นคนที่เธอรักต้องเป็นคนแบบไหนจะมีทางไหนที่ทำให้เธอมองที่ฉันบ้างไหม ฉันยินดีจะทำฉันจะทำแม้อยากเย็นเท่าไร หรือไม่ว่าจะทำยังไง ก็เป็นได้แค่คนนอกสา
ยตา โว้โว้ ไม่มีทางขึ้นไปบนฟ้า Yeah, yeah. อยากเป็นคนนั้นคนที่เธอรักต้องเป็นคนแบบไหนจะมีทางไหนที่ทำให้เธอมองที่ฉันบ้างไหม ฉันยินดีจะทำฉันจะทำแม้ยากเย็นเท่าไร หรือไม่ว่าจะทำยังไง ก็เป็นได้แค่คนนอกสายตา โว้โว้ ไม่มีทางขึ้นไปบนฟ้า Yeah, yeah.
ขอเสียงดังให้กับเอิร์ธและมิกซ์ด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณฮะ
ร้องเพลงเพราะอ่ะน่ารักนะคะ วันนี้ด้อมไม่มีชื่อของเรา เอาจริงไหม จริงๆแล้วพี่แอฟไป search ดูนะคะว่าชื่อด้อมเนี่ยนะคะ ชื่ออะไร อันนี้คือคุยกับแฟนคลับแล้วนะ ทุกคน
ยังไม่มี
ใช่
ยังไม่มี
ไม่มีชื่อ
จริง ใช่ไหมไป search หา
เราไม่มีชื่อ
ด้อมชื่ออะไรทำไมแบบปกติเราก็ต้องหาเจอนะ เราเป็นนัก search มือหนึ่งเลยนะทำไมเรา search ไม่เจอนะคะ ก็เลยมาเจอแฟนคลับเขาบอกว่าด้อมไม่มีชื่ออะพี่
ครับ
คือชื่ออะไม่มีชื่อจริงๆไม่มีชื่อ
ใช่ไหมชื่อด้อมชื่อว่า
ไม่มีชื่อ คือเราคิดกันหนักมากว่าจะเอาชื่ออะไรดีแต่สุดท้ายแล้วว่า เรายังคิดไม่ออกนะ เพราะว่าแฟนคลับก็อยากให้เป็นชื่อนู้นชื่อนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็รู้สึกว่า เป็นด้อมไม่มีชื่อแล้วกัน
อืม
อืม
มันก็เก๋นะ แล้วมันก็เราก็ชอบไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
ครับ
ก็เป็นด้อมไม่มีชื่อละกันนะคะ เอาล่ะตอนนี้ถึงเวลาที่ Lucky Fan นะคะ จะได้มาถ่ายรูปกับเราแล้วนะคะ เมื่อกี้ที่เราจับรายชื่อมานะคะ ทั้งหมด สิบ ท่านนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เราจะให้แฟนๆเนี่ยขึ้นมาถ่ายรูปทีละท่านนะคะ โดยจะมีช่างภาพหลักของเราอ่ะช่างภาพหลักคนไหนคะ ยกมือเลยโอเค อยู่ด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนนะคะไปรับรูปได้ที่เพจ Facebook นะคะของ Central ลาดพร้าวนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเชิญทีละคนเลยค่ะ เชิญเลยค่ะนะคะ ตรงกลางเลยจ้าตัวเองนะคะ เดี๋ยวขอ